สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปที่เมืองเมียวดีกันต่อ ไปติดตามกรณีทหารพม่าจากค่าย สองเจ็ดห้า ที่หนีการโจมตีจากทหารกะเหรี่ยงมาอยู่ที่สะพานมิตรภาพเมียวดีแม่สอดหมายเลขสอง ล่าสุดนะครับยังคงติดอยู่ที่บริเวณสะพาน โดยเมื่อวานนี้ได้หนีเข้าสู่ฝั่งไทยแล้ว แปด นาย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวทาลวินเกตนิวส์รายงานว่ากองกำลังสภาทหารจากกรมทหารราบที่ สองเจ็ดห้า สภาทหารพม่า คนในพื้นที่กล่าวว่ายังอยู่ในอาคารติดกับทางเข้าเขตการค้าเมียวดีหมายเลขสอง ยังไม่ได้ลี้ภัยไปยังฝั่งไทย กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ กองกำลังป้องกันประเทศกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ และกองกำลังปฏิวัติร่วม ได้มอบโอกาสให้แก่พวกเขายอมจำนน แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้และขัดขืนเพื่อให้กำลังเสริมมาถึง ดังนั้น เค เอ็น แอล เอ เค เอ็น ดี โอ และกองกำลังร่วมปฏิวัติ จึงเปิดการโจมตีค่าย สองเจ็ดห้า เมื่อวันที่ แปด เมษายน และยึดได้เมื่อเวลา สี่นาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน และยึดอาวุธและกระสุนจำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ประกาศว่า ทหารพม่าไปที่สะพานเมียวดีหมายเลขสอง และไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่น โดยมีแผนจะลี้ภัยไปยังประเทศไทย แต่ยังไม่สามารถไปที่นั่นได้จนบัดนี้ นอกจากนี้ เค เอ็น ยู ยังออกคำเตือนประชาชนอย่าลงไปบริเวณใกล้เคียง เนื่องจากกองทหารพม่าอาจเปิดฉากยิงประชาชนได้ นอกจากนี้รายงานข่าวยังระบุด้วยว่าที่เมืองเมียวดีชายแดนไทยกะเหรี่ยงได้เห็นทหารพม่า ซึ่งซ่อนตัวอยู่ที่สะพานหมายเลขสองได้ข้ามสู่ฝั่งไทยเมื่อวานนี้รวมทั้งหมด แปด นาย ปัจจุบันการสู้รบใกล้เมืองเมียวดีสงบลง และคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ออกเดินทางไปตามพื้นที่ต่างๆได้ตามปกติ ครับแม้ว่าไทยจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับทั้งสองฝ่าย แต่เพื่อมนุษยชนก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีทหารพม่าอีกหลายร้อยนาย ยังมีอาวุธและพร้อมฮึดสู้ทหารกะเหรี่ยงได้ตลอด ดังนั้นฝ่ายไทยต้องระมัดระวังกันดีๆครับ